Jason Momoa เนี่ยเราจำแกตอนนี้เราจำแกว่าเป็นแกเป็นอควาแมนเลยคุณอาร์เธอร์เคอรี แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแกก็เป็นคาร์ดราโกฮะบุ๊กแกอยู่ในหนังฟอร์มใหญ่สองเรื่องเลยนะอันนึงเป็นซีรีส์อันนึงเป็นหนังอันนึงคือ Game of Thrones อันนึงคือจักรวาล ดี ซี แต่ณวันนี้แกออกมาบอกครับว่าผลงานเรื่องใหม่ของผมเนี่ย ผมว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่กว่า Aquaman และ Game of Thrones แน่นอนนั่นก็คือ งานเรื่อง Dune ครับแกจะเป็นบทบาทสำคัญในหนังเรื่อง Dune นะครับดันแคนไอดาโฮคือตัวละครเปรียบเสมือนฮานโซโลของจักรวาลดูนผมชอบแกเวลาแกโกนหนวดกับแกมีหนวดเนี่ยหน้าตาแกคนละเรื่องเลยนะฮะฉะนั้นเราจะไม่ติดภาพเลยอะพอแกโกนหนวดหน้าแกเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย Jason Momoa โม้มาแบบนี้แล้วนะฮะงานของเดนิสวิลเลเนฟเรื่องใหม่ที่ชื่อว่า Dune เนี่ย จะออกมายิ่งใหญ่แบบที่แกบอกหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันใน Major Trailer Talk ในสัปดาห์หน้านะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับจะได้ดูกันนะเตรียมตัวคือถ้ามันเป็นคนอื่นเป็นอีโชงช่างคนอื่นทำเนี่ยเราจะเบาใจเลยฮะเดี๋ยวมันก็จะโชงโชงช่างๆอย่างนั้นแหละ คือนิยายดูนก็ยากอยู่แล้วนะไอเดนิสวิลเลเนฟก็เป็นคนที่ยากอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าทำดูนเนี่ย ไม่แน่นะถ้าเขาเอาใจแฟนหนังสือมากๆเขาก็อยากจะทำให้มันซับซ้อนหน่อยแต่ว่ายังไงงานออกมาคุณภาพแน่นอนครับแล้วมันจะยิ่งใหญ่แบบ Jason Momoa บอกหรือไม่ติดตามรอชมแล้วกันครับ ฟีดในหน้า wall ของ Facebook เนี่ยเต็มไปด้วยรูปผู้หญิงคนหนึ่งครับโดยเฉพาะคนที่ติดตาม channel เกี่ยวกับหนังเพจเกี่ยวกับภาพยนตร์เยอะๆหรือว่าเพจที่เป็นข่าวฮอลลีวูดเยอะๆเนี่ยเราเห็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่งในชุดสีแดงแทบจะทั้งวันเลยฮะแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกับภาพของเธอมากเลยเธอคือผู้หญิงคนนี้ครับผู้หญิงที่อยู่ในชุด Mulan คนนี้นะครับแล้วก็กลายเป็นเขาเรียกว่ากลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วครับหลังจากที่มีภาพนี้หลุดออกมาอย่าเรียกว่าหลุดเลยได้โอกาสเขาเรียกว่าถึงเวลาได้โพสต์ภาพใบนี้นะครับเธอก็คือนักแสดงสาวที่เป็นหนึ่งในนักแสดงแทนหลิวอี้เฟยในหนังเรื่อง Mulan ที่กำลังเข้าฉายอยู่ปัจจุบันนี้ครับเธอชื่อว่าอูลี่อูลี่เนี่ยเป็นนักแสดงแทนที่จริงๆก็มีผลงานในหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยมีโอกาสได้แสดงหนังดิสนีย์เรื่องนี้โดยที่พอไปเช็คดูในภาพที่เป็นภาพอยู่ใน Instagram ส่วนตัวเนี่ยเราจะเห็นว่าเธอก็มีถ่ายกับหลิวอี้เฟยอยู่ด้วยนะครับหลายๆฉากที่เราได้เห็นในหนังเรื่อง Mulan เนี่ยก็เป็นน้องอูลี่คนนี้เลยแหละครับที่เป็นคนแสดงนะฮะโดยเฉพาะฉากที่ต้องขี่อยู่บนสลิงขี่อยู่บนหลังม้าอะไรแบบนี้นะครับถ้าไปเช็คในใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยเราจะเห็นว่ามีนักแสดงแทนที่รับบทเป็นหัว Mulan เนี่ยอยู่หลายคนนะครับโดยเฉพาะในบทหัวจุนเนี่ยที่เป็นก็จะต้องมีแอคชั่นเยอะๆเนี่ยมีกระทั่งดาราฝรั่งนะครับแต่หนึ่งในนักแสดงที่โดดเด่นก็คืออูลี่คนนี้เนี่ยแหละครับไม่มีอะไรยากเลยฮะว่าทำไมเธอถึงกลายเป็นไวรัลและทุกคนก็แชร์กันมากขนาดนี้เป็นเพราะว่าทุกคนบอกว่าสวยจังสตันหญิงคนนี้ หน้าตาดีจังจนกระทั่งหลายคนใน โซเชียลมีเดียจีนเนี่ยบอกว่าเออสวยกว่าหลิวอี้เฟยอีกไหมอะ <laughs> อันนี้ไม่ยืนยันครับ อันนี้เป็นเรื่องของ วิจารณญาณตัวใครตัวมันก็แล้วกันครับ แต่ไอเราก็หวังนะ มันหวังก็ไม่ถูกกันเนาะ คือเธอเป็น stunt เนาะ มันจะมามีหน้าอยู่ในหนังเลยเนี่ย มันคงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากครับ เพราะว่า ตัวเธอเองเป็นนักแสดงแล้วแทนนางเอก นอกจากจะต้องหลบแล้วเนี่ย เมื่อก่อนถ้าเป็นเทคโนโลยีสมัยก่อนเนี่ย เขาก็ต้องหลบนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องหลบอย่างเดียวแล้ว ถ้ามันหน้าเธอแลบออกมาชัดเกินไป เขาก็ลบ แต่คือหนังมันไม่ได้ลงเฉพาะในโรงอย่างเดียวนะครับ ที่อเมริกาเขาลงออนไลน์ด้วย เขาลงสตรีมมิ่ง เพราะมันไม่ได้บางที่ที่ไม่ได้ฉายโรงเนี่ย มันก็เลยมีโอกาสให้ เขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้ขี้จับผิดฮะ ไปหาเฟรมดูเลย แล้วปรากฏว่า มันมีเฟรมที่เห็นหน้าเธอครับ มันมีเฟรมที่เห็นอูลี่โผล่มา แต่มันเป็นจังหวะที่เธอกระโดดจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ฉะนั้นหน้าก็จะยับยับหน่อยฮะ นี่เป็นฉากต่อสู้ฉากนี้นะครับ ในกองถ่ายเธอก็ต้องแต่งตัวเพื่อจะเป็น Mulan เพื่อจะให้เหมือนหลิวอี้เฟยที่สุด แต่ว่าพอเธอเป็นกระแสมาเนี่ย มันพลาดไม่ได้แล้วฮะ เราก็ต้องไปไถอินสตาแกรมส่วนตัวเช็คกันหน่อยว่าประมาณไหน แล้ว Instagram ส่วนตัวของเธอนะครับ เธอก็ลงภาพเบื้องหลัง Mulan เอาไว้เยอะแยะครับ แล้วอ๋อผมเพิ่งรู้ว่าเธอไม่ได้รับบทเป็น Mulan คนเดียวนะ เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงแทนที่รับบทเป็นตัวละครแม่มดของกงลี่ด้วย นี่นะฮะดูลองดูใครสนใจก็เข้าไปติดตามแล้วกันนะฮะ นี่เธอถ่ายนะน่ารักนะ ถ่ายภาพ end credit ที่มีชื่อตัวเองเอาไว้ด้วยนะ <laughs> อันนี้จะไม่ใช่ถ่าย นี่น่าจะเป็น capture เอาไว้จากสตรีมมิ่งนะฮะ อ้าว ให้ดูอีกหนึ่งทีว่า Instagram ชื่ออะไร L I U Y A X I ไปตามเอาเองฮะ แต่นอกจากอูลี่นะครับที่กลายเป็นกระแสอีกหนึ่งข่าวที่มาพร้อมๆกัน เข้าใจว่าเพราะว่า เพราะว่าดิสนีย์น่าจะเพิ่งจะอนุญาตครับให้คนที่ทำงานเบื้องหลังโพสต์ภาพที่อยู่ในกองได้ คิดว่าคงเป็นความลับครับก่อนหน้านั้นไม่น่าจะเผยแพร่อะไรมาได้ครับ นอกจากอูลี่ที่มีการโพสต์ภาพตัวเองถ่ายอยู่ในชุด Mulan แล้ว อีกหนึ่งคนที่ผมถ่าย ไอ เอ็ม ดี บี แล้วผมสะดุดทันทีเลยครับ เพราะว่าแกชื่อว่าดอนไทยธีระธาดาฮะนั่นคือคุณดอนธีระธาดานะครับ แกก็มาแสดงแทนตัวละครโปเพื่อน Mulan แกก็เป็นนักแสดงแทนจริงๆคุณดอนธีระธาดาแกเล่นหลายเรื่องนะครับแกเล่นหลายเรื่องมากนะครับ ก็คราวนี้ก็มาอยู่ในกองถ่าย Mulan ด้วยนะฮะ อย่างที่เราเห็นนะแกเล่นมาหมดแล้วฮะ Pirates of the Caribbean แล้วก็ร่วมงานกับเฉินหลงก็เคยมาแล้วนะครับ ก็เคยทำงานอยู่ในฮอลลีวูดแล้วครับ นี่คืออยู่กับโจรฟ้านะครับ ก็นี่เป็นผลงานล่าสุดครับ น่ายินดีฮะ น่ายินดี น่ายินดีที่เจ้าตัวได้มาอยู่ในหนังฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีประสบการณ์ที่ที่ดีนะครับ ต่อมาครับเป็นข่าวที่มาจาก The Matrix ภาคที่สี่ นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจครับ เพราะว่า The Matrix ภาคที่สี่ เปิดกล้องถ่ายทำเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะยังไม่จบนะ เพราะว่าถ่ายไม่เสร็จมันติดโควิดพอสมควรนะครับ แต่ก็เดี๋ยวก็จะฉายแล้วล่ะครับ มีการวางกำหนดฉายใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการประกาศครับว่านักแสดงเก่าๆกลับมาเพียบเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวละครนีโอของคีอานูรีฟนะครับนีโอหรือว่ามิสเตอร์แอนเดอร์สันนะครับ รวมทั้ง Trinity ครับ นั่นก็คือนักแสดงอย่างแครีแอนมอสนะครับ คนเขาก็ถามครับว่านีโอกับ Trinity กลับมาแล้ว The Great Morpheus ผมล่ะ ไม่กลับมาเหรอ ตอนแรกมันก็มีข่าวแบบนี้ครับว่าเขาอยากจะเขาหรือว่าเขาจะทำตัวละครมอร์เฟียสให้เป็นหนุ่ม เพราะว่าเราเห็นรายชื่อยายาอับดุลมาทิกที่แสดงเป็นไอไอแบล็กแมนท่านั่นแหละเออแกมีรายชื่ออยู่ใน The Matrix ภาคที่สี่ ด้วย แต่ก็ไม่มีการยืนยันอะไรครับ นี่มีนักข่าวไปถาม ถามตรงตัวเลย ลอเรนซ์พิชเบิร์นเลยครับ ติดต่อไปที่ลอเรนซ์พิชเบิร์นเพื่อถามเลยครับว่า เออ ตกลงเนี่ย Matrix สี่ ไม่มีตัวละครมอร์เฟียสแล้วเหรอ ลอเรนซ์พิชเบิร์นตอบค่อนข้างจะตรงครับ แกบอกว่าคือผมไม่ได้ถูกนิมนต์กลับไปนะครับ บางทีเนี่ย นั่นอาจจะทำให้ผมได้เปลี่ยนไปเล่นเรื่องอื่นนะ แล้วก็ผมหวังว่าพวกเขาจะทำมันออกมาได้ดีนะครับ ผมหวังให้มันออกมายอดเยี่ยม ชัดเจนครับว่าไม่มีฮะ ไม่ cameo ไม่อะไรทั้งสิ้นแล้วครับ คือเขาไม่ได้ใช้มอร์เฟียสครับ เราก็เลยงงๆไทม์ไลน์ครับว่า เอ๊ตัวละครที่ตายใน Matrix ภาคที่แล้วเนี่ย ภาคที่สามเนี่ย ใครตายบ้าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนท้ายของ Matrix ภาคที่สามเนี่ย ก็คือไอ้พวก Sentinel จะบุกไปที่ไซออน พวกมนุษย์เนี่ยตั้งทัพปิดกำแพงรับ Sentinel กัปตันมิตซูเน่รวบรวมพลทหารที่ขี่หุ่นได้ไปยิงต่อสู้ Sentinel โดยมีไอเด็กที่เป็นแฟนคลับไอนีโอไปปิดประตูให้กัปตันมิฟูเน่ตายห่าอยู่บนหุ่นหน้าแหกเป็นสองแฉกเลย ในขณะที่มอร์เฟียสเองก็อยู่ในฐานทัพบัญชาการอยู่ มอร์เฟียสอยู่ที่ฐาน Sentinel บุกเข้ามาจะฆ่าทุกคนนีโอขึ้นยานไปพร้อมกับเอ่อทรินิตี้เพื่อจะไปเคลียร์ทุกอย่างไปเจรจากับไอ้พวก เอ ไอ ว่าเออมึงจะเอายังไงกันแน่ เอ ไอ บอกว่าพี่ไปเคลียร์ไอ้ไวรัสสมิธให้หน่อยสิ ถ้าเคลียร์ได้เราหายกันนีโอก็เข้ากลับเข้าไปใน Matrix แล้วก็ไปสู้กับสมิธแล้วทุกอย่างก็นีโอตายทรินิตี้ตายก่อนด้วยซ้ำไปทรินิตี้โดนเสียบไปลูกชิ้นย่างเลย มอร์เฟียสไม่ตาย แต่เพราะว่ากลับมาภาคสี่ไอ้ที่ตายทั้งหมดกลับมาหมดเลยครับน้าที่ไม่ตายไม่กลับมา รอดูแล้วกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับกำหนดฉายก็คือ เมษายนปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับข่าวลือหนึ่งข่าวที่น่าสนใจครับมันมีข่าวลือมาว่าสองคนนี้เขาก็เคยเล่นหนังด้วยกันนะฮะเล่น Eddie the Eagle ด้วยกันครับสำหรับทารอน อีเกอร์ตันกับฮิวจ์แจ็คแมน ข่าวที่ลือออกมาก็คือเขาว่ากันว่าฮิวจ์แจ็คแมนไปแล้วใช่ไหมในโลแกน ฝังถึงขั้นฝังอ่ะฝังแล้วคนก็พยายามจะบอกว่าหินกระดิกหินกระดิกอ่ะเขาก็บอกว่าทารอน อีเกอร์ตันอาจจะเป็น woverine คนต่อไป แต่ว่าล่าสุดครับเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์กับ จี คิว ครับแล้วก็บอกว่าที่ใครๆคิดว่าผมจะทำได้ดีในบท woverine นั้นเป็นเรื่องที่ยกยอกันเกินไปนะครับผมรักมาเวลนะและมันก็เป็นเรื่องของแฟนๆที่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับผมและข่าวลือนั้นเลยคือไม่มีอะไรในกอไผ่ฮะ เราคิดกันเอาเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ <laughs> ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นใครที่หวังเรื่องนี้ดูแกเล่นเป็นอย่างอื่นไปก่อนนะครับกลับไปดูแกเล่นเป็นเอลตันจอห์นก็ได้ Kingsman ก็ยังไม่ได้เล่นนะฮะไอ้ที่เลื่อนไปปีหน้าเนี่ยอันนั้นไม่มีทารอน อีเกอร์ตันนะครับ เป็นราฟายนะฮะรอดูนะครับ มีเขาทำ fan art มาด้วยมั้งนี่ป่ะดูแล้วยังเหมือนฮิวจ์แจ็คแมนอยู่เลย <laughs> สมบทบาทเหมาะสมหรือไม่ไม่แน่ใจฮะรอดูต่อไปในอนาคตก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวละคร woverine คือตอนเนี้ยยังไม่ต้องลุ้นว่าใครจะเล่นแทนหรอกฮะเพราะว่าไอ้ woverine ของฮิวจ์แจ็คแมนมันจบไปละคงไม่ต้อง recast ละ คงทำ woverine ใหม่กันไปเลยดีกว่าสิ่งที่ต้องลุ้นก็คือว่า Marvel จะหยิบ woverine มาใช้ไหมในเมื่อภาพจำของตัวละคร woverine เนี่ยมันเข้มข้นขนาดนั้นมันเข้มข้นขนาดว่าทุกคนก็จำภาพเป็นฮิวจ์แจ็คแมนแหละครับอันนี้ไม่แน่ใจครับต้องรอดู Marvel Studio ต่อไป